คลิปนี้ครับผมก็มาอยู่ใน xshot Server จีน
มันทำไมอยู่ล่างเนี่ย
นะครับมาพร้อมกับ skin ปืน Overlord นะครับ อันใหม่ล่าสุดเลยนะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับเป็น skin ที่แรงที่สุดของซีรีส์ Overlord แล้วนะครับผม
ยืนยืนสีแดงแล้วนี่เราตี
โอเค เดี๋ยวลุยกันเลยดีกว่านะครับ อยู่กับ
มีพูดมีเลเปียด้วยเหรอ
ทีมงาน คุณภาพเหมือนเดิมเลยนะครับเล่นอย่างต่อเนื่องเลยนะ
ไม่มีไม่มีไม่
แ
อ๋อ
พี่ใช้
ต่ว่าอันนี้จะเป็น
คนละเปีย
มีดสดเลย
Genesis ห้า นะครับ ถ้าไปเล่นประตูผีสาม Legend มันจะไม่ไหวนะครับ อืม เดี๋ยวนะ มี skin มีดด้วยนี่หว่า เอาไม่ทันได้เล่นเลย <laughs> ยังไม่ทันได้เล่นเลย โอเคไม่เป็นไร
จงไว้จัง
วางป้อมปืนเอาละจัด
อยากรู้ว่าปืนยิงแรงไหม ยิงเข้านัดละเท่าไหร่วะ นัดละเจ็ดร้อยหรอ เดี๋ยวนะ ผมไม่เห็นตัวบอสว่ะบอสอยู่ไหนก็ไม่รู้เนี่ย
ดาเมจ สองพันมีสองพัน
แต่เนี่ยคือยิงไม่เข้าแล้ว
ยิง
ลืมไปว่ากระสุนปืนมันมีน้อยปืนนี้
ยืน
มีอยู่แปดสิบเอง ถามว่ายิงใช้ได้ไหม ยิงใช้ได้ แรงอยู่ ไป
แรงมาก
เออ ก็น่าจะแรงที่สุดของซีรีส์
อันนี้แบบ
Overlord แล้วแหละ ปืนเนี้ย
ปืน tier S จับปืนเนี้ย
ใช่เหรอ tier สูงสุดเลยเหรอ ถือว่าสูงสุดไหมอันเนี้ย
ไม่ยังไม่สูงสุดยังไม่สูงสุดเลย
สูงสุดเลย
อ๋อ แต่ว่ามันอยู่ในแต่ว่ามันอยู่ในระดับที่แบบว่าแรงเนาะ
สูงสุดคือ E อี เอ็กซ์ ที่มีมีดอะคือ
แรง
tier ที่แบบอยู่สูงสุดจริงๆอะ
แรงทุกทุกด่านเลยใช่ไหม คือเล่นยังไงก็ผ่านแน่นอนใช่ไหม
ใช่ ใช่มียังไงก็ผ่านอะ อี เอ็กซ์ กับมีดอะ การันตีผ่านอะเอาง่าย
ต้องไปหามาเล่นอีก วาสนานี้จะได้จับหรือเปล่าไม่รู้
ๆแจก เคยแจกแค่ครั้งเดียว เอาจริงนะ
หรอ ไม่ทันได้เล่นเหมือนกัน
ฝากด้วยนะครับคนดูกันต้มยังไง
อ๋อ skin หน้าไม้ตัวนี้เหรอ เหมือนเหมือนเคยไปเล่นแล้วนะ ถ้าจำไม่ผิด หรือเปล่า อันนี้ผมไม่แน่ใจ อันนี้ผมต้องยืนสีอะไรวะเนี่ย มอนมันขึ้นสีอะไรตอนเนี้ย
สีสีเหลืองสีเหลืองสีเหลือง
สีเหลือง โอเค
มันเปลี่ยนไปแดง
เฮ้ยสีเหลืองทำไมผมเข้าทีละหนึ่งเอง
เปลี่ยนไปแดงมันเปลี่ยนไปแดง
เปลี่ยนแดงแล้วเหรอ เปลี่ยนไวจัง ต้องวิ่งตามหาอีก
สาเหตุที่ผมไม่อยากเล่นด่านนี้ก็เพราะไอ้เนี่ยแหละ
มันต้องวิ่งวนไปวนมา
ใช่ไหม
มันต้องเป็นงานด้วยมันต้องเป็นงานด้วยด่านที่เนี่ย
ไม่งั้นมันช้าตรงนี้ใช่ปะ
ยากกว่าด่าน ใช่มันจะเสียเวลาตรงนี้แหละ
อ่ะ เข้าบ้างไม่เข้าบ้าง งง
มอนเปลี่ยนสีเลย
อ่ะ สีแดงเข้า เปลี่ยนไปเปลี่ยนมา
ด่านเนี้ยมีคิดอะ
ใช้มีดพิษดีกว่า
ใช้ได้แล้ว
ถ้ามีดพิษอ่ะมันไวใช่ป่ะ เพราะว่ามันทั่วแมป
ใช่
ใช่
แต่ว่านี้ไม่มีไง ก็เลยได้แค่นี้
ไม่ก็หอกสายหอกสายฟ้าก็ได้
อืม
กดคลิกซ้ายเอาอะ
แต่มีดพิษชัวร์กว่าไง เพราะว่ามันทั่วถึงไง ชิบหายละ วิ่งกระโดดผ่านไม่ได้เหรอวะเนี่ย เฮ้ยเกมค้าง งั้นก็วิ่งมั่วสีเลย ก็เข้าอยู่นี่ว่า ถ้าถ้าดอกบัวตรงกลางมันโดนทำลายจนพังเนี่ยเกมปรับแพ้เลยปะ
แพ้ ใช่ปลาแพ้
ปรับแพ้ด้วยเหรอโอเค
อันนี้ ฉลามฉลามเสือ สัตว์เลี้ยงฉลามเสือ
น่าจะง่ายๆนะไม่ยาก มันง่ายอยู่แล้วด่านเนี้ยแต่มันเสียเวลาตรงเคลียร์ไอ้นั่นแหละ ปาระเบิดก่อน โอเคยิงแม่งเลยเฮ้ยตายปะ ไม่ตายนี่หว่ากระเด็น
ไม่ตาย
Easy
ไม่มีบัฟ เอฟ หนึ่ง นี่หว่าลืมไปเลย
ยิงเข้านัดเท่าไหร่เนี่ยปืนเนี้ยมันเจ็ดร้อยยี่สิบป่ะ Overlord อะ
พันเก้า พันเก้า
ใช่เหรอของผมเจ็ดร้อยยี่สิบแล้วก็มีห้าพันสามด้วยเนี่ย
Damage คีดาเมจ ใช่นั่นแหละ Damage
อ่ะสองพันหกก็มา
Yellow เลยจับ Yellow เลยจับ
นั่นแหละ Damage คีมันพันเก้า
อ๋อ เปิดเกาะทีแม่งยิงไม่เข้าเลยตัวพวกเนี้ย ยิงไม่เข้า ตายซะโอเค
ต่อไปก็นั่นแหละสามสี่นะครับ ขอมูลไลท์หน่อย ไม่งั้นไม่ได้
ได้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 แล้วผมโยนให้
Easy
อยู่ไหนอยู่ไหน โยนละโยนละ มีใครเอาอีกวะแทนเอาปะ
เอาไว้
อ่า
โอ๊ย
ช่วยๆกัน
อีกแล้วอีกแล้วเดี๋ยวนะกดตัวอะไรนะ
กด H กด H กด H
ตัว F เหรอ
ตัว H ตัว H
ตัว H
ตัวตัว H
H Home อะ Home Home
อ๋อ อย่างนี้นี่เอง
เออมีมูลไลท์แล้วไม่ง่ายจริงว่ะ
แทนได้แล้วใช่ปะ
ได้ได้แล้ว
โอเค โหแต่เลเปียมันก็น่าจะง่ายกว่าปะถ้าใช้เลเปีย
ง่าย
ง่ายดีแต่ผมไม่มีกันนะ ดีสุดก็มีด
<laughs>
เอาไม่
มีดฝนอะ
อีกฝั่งปะ
ที่ที่ที่ผมที่ผมอยากได้อะ
เขาไม่แจก Rapier นะ
เขาอยากมีเล่นคนเดียวไง
อืม
<laughs> คิดง่าย
เฮ้ยใครมาแอบตีอะ
ๆมีใครแอบตีก็ไม่รู้ตอนนี้ เคลียร์ด่วนๆก่อนที่จะ
อันนี้อันนี้จะไปลดเสียงพวกพวกผมอีกทีนึงใช่ไหม
เกมฟาว อะไรนะ
จะไปตอนทำคลิปจะลดเสียงพวกผมอีกทีใช่ไหม
ไม่ลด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 เอาใส่ไปเลย
กูก็หลุดคำหยาบมาซะเยอะเลย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไปเต็มที่เลย
เพราะว่าผมไม่ได้กดแยกแท็กเสียงไงก็เลยรวมไว้เพราะว่าเดี๋ยว เดี๋ยวถ้ารีบทำอะไรไปเดี๋ยวมันลืมไงเดี๋ยวมัน
อืม
ต้องถ่ายใหม่ไง
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ฝั่งไหนฝั่งไหน
บอกไม่ถูกเหมือนกันนะ
ต้องดูตามจุดเหลืองอะตอนเนี้ยต้องหาจุดเหลืองอะจุดเหลืองอยู่ไหนก็
ใช่
มีอยู่สิบ
ไปตรงนั้นแหละ
ดูใน minimap เอา
คิดสภาพ
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว เพิ่งมาเพิ่งมา
ไม่มีสีแดงกันเลย เนี่ยเซิร์ฟไกลเข้าอ่ะอยากได้อยู่ skin เนี้ย
ฝั่งไหนวะเนี่ย
สวยดี
มันมาแน่แต่มาตอนไหนนี่แหละเรื่องของเรื่อง
ฝั่งฝั่งนั้นนะ
โอ้เข้าแค่หนึ่งเอง มันกระโดดเข้าตรงตรงนี้ไม่ได้ต้องเข้าข้างๆ อะไรกันวะเนี่ย อ่าสีแดงเนี่ย
ครับ
สีแดงเนี่ย สีแดง
เออทีมงานแก้หรือยังเรื่องเสียงสัตว์เลี้ยงแปดดาวอะ
ตัวไหนตัวเนี้ย ของจีนอะนะ
ทุกทุกตัวเลย
ของจีนเหรอ
ไม่ของไทยของไทย
คุณสมบัติอะนะ หรือว่าเสียง
เสียงเสียงคิวอะ
เดี๋ยว
ไม่รู้เหมือนกัน
เพราะว่าทุกตัวมีเสียง
แทบไม่ได้สังเกตเลย เซิร์ฟไทยผมเข้าไปผมแค่ทำคลิปอะ คลิปมัมมี่อะ พวกของใหม่ๆอะ ที่เหลือผมก็ไม่ได้สนใจแล้วว่า อะไรมันใช่ไม่ใช่ แบบบั๊กอะไรพวกเนี้ย
โอเคจะครบแล้วจะครบแล้ว
อยู่ไหนครับเนี่ย
อืม
แต่ของด่านนี้เฉยๆนะที่รู้สึกผมให้สัตว์เลี้ยง
ตัวเดียวอีกตัวเดียวอีกตัวเดียว สีอะไร สีแดง โอเค เกิดเรื่อยๆ
เรียบร้อย
อันนี้บอสสุดท้ายแล้วใช่ไหม
แต่เนี้ย
ใช่ใช่
ใช่จับรู้สึกว่าระดับยากมีสองเฟสนะ
ไป สองเฟสเหรอ เดี๋ยวมาดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวบอสจะลงมาข้างล่าง
ยิงไม่เข้าครับตอนนี้
มันมันใช้ความสามารถกระจกอะมันซับ damage
เดี๋ยวนะ วางป้อมปืนก่อน แล้วก็ปาระเบิดคูล damage แล้วก็ เอฟ หนึ่ง ไปเต็มระบบเลยเมื่อกี้ อ๋อ ถ้าเกิดระดับง่ายมันจะอยู่แค่ข้างบนใช่ไหม แต่ถ้ายากก็คือยิงบน แล้วก็เดี๋ยวมันลงมาล่างอีกใช่ปะ
ใช่
ใช่
เออ ผมสงสัย เอฟ สอง นี่มันทำอะไรได้วะเนี่ย หรือว่าต้องอยู่ใกล้ๆมอน
มีข้อมูลยังทำไม่ถึง
อะไรนะ
ไม่มีข้อมูลก็ยังทำไม่ถึง
ไม่รู้เหมือน ไม่รู้เหมือนกันใช่ปะว่ากด เอฟ สอง ทำอะไรได้
ใช่นี่ยังไม่ได้มาเลยไม่รู้อะ
ระเบิดปลาได้ยังวะ โอเค
มีมูลไลท์ครับมีมูลไลท์ว่า
เอฟเฟกต์เยอะมาก
กดแซดหน่อยกดแซดหน่อยพูด
ทั้งปืนทั้งระเบิด สวยๆทั้งนั้น
พี่พูดกดแซดหน่อย
แต่เกมไม่แหลกเลย กดละ กดแซมันวิ่งเร็วดิ ตัวสัตว์เลี้ยงอันเนี้ย
ให้มันอยู่นิ่ง
อ๋ออ๋อ อ๋อ มี มีกระสุนไม่จำกัดเหมือนกันนี่หว่า
ให้มันอยู่นิ่งๆพี่
คือลืมลืมบอกทริคด่านนี้ไปถ้า damage ไม่จัดพออะให้ยิงหมอกดำๆบนหัวบอสไม่งั้นบอสมันรีเลือดเรื่อย
อ๋อเหรอ
ๆใช่เมื่อกี้ damage เราจัดเกินไปไงเลยเป็นอย่างนั้นน่ะ
อ๋อ คือเพิ่มเลือดไม่ทันใช่ไหมเมื่อกี้
ใช่มันเลยเพิ่มเรื่อยๆ
บอสมันเพิ่มเลือดไม่ทัน เจเนซิสห้าได้มาทั้งหมดกี่กล่องวะเนี่ย ได้มาสองกล่อง เปิดได้อะไรบ้าง ปืนดราก้อนอะไรก็ไม่รู้ดาวทองอย่างกากอะ โอ้โห
เฮ้ยแล้วมีดจับสามสิบวัน
กล่องนี้ได้อะไรเนี่ย เหมือนกัน
เออนี่นี่นี่แคมให้ดูก่อนมีดนี้รู้สึกจะเอาไปเอาไปได้มั้ง
กล่องนี้ล่ะ ได้มีดห้าหก ได้มีดห้าหก มีถุงมือสไน
ทนายก
กล่องนี้เป็นของ ประตูผีสามรีเจน โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็เดี๋ยวฝากทุกคนกดไลค์กดติดตามให้กับช่องของผมด้วยนะครับแล้วก็เดี๋ยวเอาไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับ
ไอ้นี่ดิ ปีศาจใช่ไหมพี่